แต่เลยบ่ได้กังวล เป็นหยังก่อนก็นั่งดื่มนั่งแบบ ยัดเอายัดเอาหมูชาบูหมูกระทะแต่ว่าน้ำจิ้มมันอาจจะถึงค่อยจะไม่ค่อยกินเนื้อค่อยจะกินแต่ผัก แต่ว่าน้ำจิ้มมันก็มีส่วนของน้ำตาลส่วนของโซเดียมเยอะทำให้บวมได้ ก็กินสองซองก่อนข้าวแลง ก่อนเขาสิมานั่ง เสวนากับหมู่เจ้าในการกินข้าวแล้ว คือมันช่วยได้นะครับมันช่วยในการ บล็อกในการ burn แต่ถ้าไม่มีตัวช่วยก็ยุ่งเหมือนกันค่ะนั่งกินขนาดนั้น แล้วกิน น้ำเก๊กฮวยอย่างเงี้ย พ่อสตรอเบอรี่แซ่บ เอาแน่ วัด เอายัง ไม่เปรี้ยว ก็ไม่ชอบกินผลไม้รสหวาน อร่อยนะไม่ประโยชน์นะสตรอเบอรี่เขาจะมีรสชาติคล้าย หน่วยม่อน มันมาจะว่า จะเชอรี่อีกอันหนึ่งที่เกิดในบ้านเขามันคือสม อันนี้เขาปลูก ที่ไหนบ้านเราปลูกได้ไหมเชอรี่แดง อีกอันหนึ่งที่แบบมากินลูกไหน เขาให้กินมา ลูกไหนญี่ปุ่น เพื่อนอีกอย่างว่าอย่าง แต่ก็เขียนว่าลูกไหนนะ คล้ายๆแบบนี้แหละรสชาติ แต่มันจะลูกใหญ่ เขากินมาหน่วยดำๆซ้ำกำปั้นนิดหน่อย สวัสดีค่ะ ทุกคนไปเข้ากลุ่มเลยนะคะ ว้าว310จะ200บ้านไหมเนี่ย ลุ้นๆนะคะเรามาลุ้นกัน กาแฟยัง top form อยู่นะ ไม่ว่ากี่รอบกี่รอบในการขึ้นไลฟ์พร้อมกัน สิ่งที่ top form ที่สุดก็คือกาแฟ ทุกคน ครีมกับรสเด้อ ครีมสบู่ เอากลับมาเป็นพาราเดิมแล้ว ใช่ไหม จาก180เป็นพาราเดิมหมดแล้ว แต่ว่าลดแป๊บเดียว ในช่วง สองทุ่มครึ่ง ตอนนี้ สามทุ่มแล้ว กำลังฟินอยู่
หาเครื่องซื้อ
ฮะ
ซื้อ
มอจะมา
เชี่ยมันเรียบร้อยแล้ว เชี่ยเรียบร้อยแล้ว
เคี่ยวกับแพง
มันทางผ้ากันเลย
โอ้เบิ่งสภาพ ว่าต้มใส่หม้อชาบู
เฮ้ยมาตกมาดอกเป็นชาบู
ไง สั่งแล้วค่ะ2 ห่อ 3 ถุงขอบคุณค่ะ
เที่ยวเลยมันไม่หรอก เที่ยวปฏิบัติจริงให้ใจว่าท่าน
เมื่อกี้ user หนึ่งอีก user ซื้อเป็นแต่เสียบไอศกรีมโบราณ ก็อยากกินละบัน user เป็นซื้อวางสัน
จะหลังว่างหรอแบบ
ขอบคุณค่ะ ยังไง
เทศเนี่ย
เวลมแน่หมาหนาว
จะที่ไป คนเรา
ดึงส่งออกจากดากแล้ว ดึงดีๆให้ดีๆ โอ้ยเนาะจะเป็นบะสวง เฮ้ย สวัสดีค่ะพี่ยาย่าสวัสดีนะคะ ทุกคนว่าไอ้สองอย่างนี้มันจะหมดจานไหมให้ลุ้นให้ใจ กินเยอะมาก ถามว่าหวานมากมันไม่ได้หวาน แอบมีรสเปรี้ยว มันจะอาจจะคนละอย่างกับอีกแบบหนึ่ง ถ้าพวกน้ำเข้าอาจจะหวานหวานกว่านี้ไหม ก็ซื้อมาหลายกล่องแต่บางยุกีมาเบิดได้เนี่ย นางกินเก่งมากเหมือนกัน เมื่อก่อนเขาไม่ชอบกินนะเขาเห็นแต่ยูกิชอบ ก็มานั่งซิมเบิ่งน้ำหลวงก็เสียบ ลูกพับเพิ่นกินน้ำแมง ลุงชอบกินลูกพับ พักหลังมาลูกสาวชอบกว่า ไปถ่ายละครปีที่แล้ว ห่อลูกพับไปทุกมื้อทุกมื้อเมื่อละ3 หน่วย เขาจะเปิดกล้องหนังเดือนไหนบ้าง แล้วพ่อ เขาจะถ่ายแล้วตีเดือนหน้า
อืม
อ๋อก็ไม่ได้ฟิตตุงฟิตติ่ง
น้องของเนี่ยเราเปลี่ยน
ก็สั่งตัดเสื้อผ้าแล้วไม่ใช่เหรอ ฝากติดตามด้วยนะคะ เดือนหน้าถ่าย ของไทยเขาเป็นบอล สวัสดีลุงนภา ลุง ใช่ค่ะ อันเปิดตัวนั้นยังไม่ทันได้วางเดี๋ยวเลย ใช่ค่ะ ในเมืองไทยเลยเพราะว่าเป็นของคนไทยถ่ายทำที่ บ้านเราหมดเลย เขาจะมีเปิดตัวมีบวงสรวงอะไรไหมพ่อเขาไม่ได้ท่านในวานปะ กินชาบู แล้วนำเก๊กห้วย มาแม่ มาไหวแล้วชาบูสูบไหวแล้ว ลูกพี่เธอก็จอดแล้ว ก็เลย มานั่งกินผลไม้ตระกูลเบอร์รี่ <laughs> จุกเดตะบืนใส่เพราะ เสียดาย นานๆจะอยากกินทีหนึ่ง จริงๆก็ไม่ได้อยากกินนะ หลายๆเนี่ยสมมติว่าลูกซื้อมากินแล้วผู้ใดซื้อมาน่ะเขาก็สิซิมหน่อยๆนะ เพราะอย่างลูกอิ่มลูกกินหลายดียุยี่ก็กินให้เสียนะ แต่พอกินไปกินมาวันเมื่อคืนนี้นึกอยากกิน มื้อเราต้องได้กิน ลูกพี่กินไปแล้วนี่2 ขวดแล้วนอนแล้ว2 ขวดนอนแล้ว เพิ่นได้หนังเรื่องใหม่เรื่องหยังพวก เมื่อเท่า เรื่องอะไร หนังจีนปะ
เนี่ย
ท่านประธานนี่เขาปะ
บ่
อีหยังอ่ะ
หยิบจะดับ
เรียกอากนี่หมายถึงหยัง
ดาบกังฟู
ไม่แน่อาจจะได้พักกันไปนะ เป็นบางคิวนะ ถ้าวันนี้ไม่ว่าง ไอ้ลุง เบิ่งหนังอันนั้นตีมานะเจ้า หนังเรียกอาก
บ่หนังสู้กัน หนังดาบ
สู้กันแบบใด
หนังดาบหนังดาบ
หนังดาบพวกหนังดาบ
แล้วหนังอะไรสักครู่
สักครู่หนัง อันนี้มันเป็นอะไรครับสตรอเบอรี่เนี่ย เขาแค่เอาในมันน้ำตาไม่ได้บ่ทำ
อืม
เอ้าสิไปแค่ไอ้หยังคือว่าเอาหน่วยมันฝังดินเลยสินะ
มันหลายอย่างแล้ว
เอามันได้เกิดปะสมมุติว่า
ปาก
มันแตกลงขี้ดินไม่ได้เกิดปะ
เออ
อีหลีนี่
เขาพุ่มความชื้น
ใช่ไหม
อืม
มันปลูกยากกะดอแต่ซื้อพันธุ์มามันก็บ่ยั่ง
ว่านะ มันยัดไปได้
เวลาลูกปีตุ่มเมาแล้วสายตาแล้วเบิ่งเจ้าก็อื่น
นะ
ได้แต่สายตาแต่สภาพบ่ได้เท่าปานนี้แล้วลุงเอ้ย ขึ้นฮอดลูกละบาดนี้ ไปใส่กับพระถามหูจักถามลูกเลยคนอยู่บ้าน
อ๋อว่าบ่เห็น
สู้สิไปใส่กับพระถามเขาไว้ล่วงหน้า
อ๋อบ่ต้องไปพูดนำเขาดอก
เอากันลูกคือเก่าตัว
พ่อเจ้าได้ถามเจ้านำเจ้าไปเฮ็ดงานภูเก็ต ชลบุรี
เขาไม่ได้ไปงานไหม เขาใหญ่หรอวะ จะทำทาโทษว่าสูติกลับบ้านวะเนี่ย เร็วๆฉันขอโทษเขาจะมาตอบ เพราะเขาที่บอกว่าเป็นหยุ่งยากของเขา เจ้าผู้ไม่เคยโทษเจ้าก็ถามเขาว่าเขาไปใส่ เขาไปเฮ็ดเล็บไปเต็มพอกลับมาเขาไปเฮ็ดลูก แต่หัวเขาแต่งตัวแล้วไม่ให้กับเขากับน้ำ ช่วงบ่ายสองเขานั่งกินข้าวอยู่นี่แล้ว ถ้ามาซื้อไปใส่บ่ บ่เด้ เพราะนั้น แล้วแม่จะไปเฮ็ดเล็บเพราะว่าน้องก็ไปอาบน้ำอยู่ร้าน วันนี้ตุ้มไปส่งข่อยเราไปรับหลานกลับมา หายทั้งรถเก๋งทั้งคน ขอบคุณค่ะ ถ้าไม่เอาจานนี้หนี แม่อุ้ม คิดว่า ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะขอบคุณนะ คิดว่าตัวเนาะคนก็เห็นกันทุกมือ เลี้ยงกันทุกมือ เขาอยู่สมัยก่อนขึ้นหอดเขาอยู่กุหลาบ ทางไหนเนาะทางไหนเนาะ มันคือผู้ชายเนี่ยเขาทำขึ้นหอดของเขาสิหน่อยกว่าห้อง เขารู้อยู่ว่าไปน้ำไผ่ไปไหนมากเนี่ยแต่ว่าเขาอยากรู้ว่า อยู่ใส่เห็น น่าจะอยู่ห้างแถวนี้แหละเดี๋ยวก็กลับมา ถ้าไม่ไปต่อตามโครงการที่พูดกันไว้เมื่อวาน ชวนกันมาป่ะหลายหม่องถ้าพัทยาแบบเขาเป๋าผ่าไปว่าพ่อบ่น่าหยาอยู่เนี่ย ถุงยาอยู่เนี่ยบ่น่าจะไปไกล คนน้ำหอมมาเนี่ยนะ ว่าถ้าจะไปค้างที่อื่นก็คือ น่าจะเอาไปทุกอย่าง พ่อข่อยพ่ออิ่มไปนี่แต่ว่า เดี๋ยว 3 ทุ่มครึ่งจะลงไลฟ์นะคะเก็บของเก็บของ จะนอนเร็วนิดนึง เพราะรู้สึกเพลียๆแบบ ขนาดเมื่อคืนนอน 6 ทุ่มตี 1วันนี้ก็ตี 1สูสีเล่มนี่ไหม น่ะสั่งอ่ะมันก็ได้ได้สีชมพูชานมอ่ะสีเหมือนอุ้มรัก สีออกแล้ว สีเหมือนซองอุ้มรักเนี่ย ตั้งใจถามมาถ่ายสินค้าเลยนะเห็นปะ สีเข้ากันนะซ่องปะ ชมพูโอรส ช่วงนี้ชอบอะไรที่เป็นชมพูแล้วก็ชอบสีม่วงสีเขียวสีน้ำตาล เขาจะข้างใครแล้วถ้าเห็นสีม่วงกับสีเขียว <laughs> กับสีน้ำตาลตัวน้ำตาล นี่ 4 ทุ่มกว่าแล้วจ้ะ 4 ทุ่มกว่าใส่พี่เต๋ม 3 ทุ่ม 18พี่เต๋มมึงนาฬิกาผิดด้วยนะ นาฬิกาอยู่ใส่คือว่าตรงมัว จะไปยัง